อุ้ย เฮ้ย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 เฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย What the fuck man What are you doing เนี่ยมันทุบผมพี่มันจะฆ่าผม
ใครอ่ะ
ไม่รู้
มันจะฆ่าแจ็คทำไมอ่ะ
ไม่รู้ มาดิไอสัตว์กูไม่ยอมคนหรอกนะไอ้เหี้ยมึงมา
<laughs> กัปตันโดนตีว่ะ
หึไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรฮะ เป็นเหี้ยอะไร
กัปตันโดนหวดว่ะ
เป็นเหี้ยอะไร เป็นเหี้ยอะไรฮะ เป็นเหี้ยอะไรมากปะ
ความแค้นส่วนบุคคลครับผม
เป็นเหี้ยอะไรมากปะ
รถเรืออยู่ตรงนี้รถอยู่ตรงนี้โอเค
ไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรมากปะฮะฮะ
เจสันอยู่ไหนอะ
เจสันอยู่แถวบ้านใหญ่อ่ะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ใหญ่อยู่ไกลเราครับ เฮ้ยมีคนโดนล่อ ยิงลั่นเลย
โอ้ยเหี้ยอาวุธกูหมดป่ะ พี่
ก่อน
<laughs> ช่วยกูด้วยมันจะฆ่าผมพี่ อาวุธผมแตกพี่
สู้นะ
เย้ย พี่
ไม่เจออะไรเลยอะ
พี่ก็ไม่เจออะไรเลยเช่นกันละ
มันจะฆ่าผม เฮ้ยพี่มันจะฆ่าผมจริง อะพี่มันจะฆ่าผม เรื่องจริงพี่ โอ้ยเหี้ย
กัปตันแม่งโดน กัปตันแม่งโดน
โอ้ยอีสัตว์ พี่มันจะฆ่าผม
กัปตันแม่งโดนว่ะ
ไม่กูไม่มีอาวุธ เย้ย กูไม่ขอโทษมึงด้วยอย่าให้กูได้อาวุธพี่อยู่ไหนมาช่วยผมเลยดิเร็ว regroup regroup พี่เจอกันลงนาพี่
ลีคุลีคุ
สวัสดีค่ะ
อีดอก
มันเอาอะไรตีมึงวะเพื่อน
เป็นว่าโอ้โหมันเอา
เฮ้ยได้กุญแจรถ
มันเอาไม้เบสบอลทุบกูไอ้เหี้ยมันเปิดก่อนกูด้วย มันเปิดก่อน อุ้ย
แจ็คไม่เอาของไม่เอาของ
กูกลัว
แล้วกุญแจรถแล้วแจ็ค
นี่กูได้อาวุธ
ขับหนีมันแม่งเลย
เออเดี๋ยวผมเข้าไปเอาปืนในบ้านใหญ่ไปยิงมันผมจะใส่แบตเตอรี่แล้วพี่ โอ้โอ้ ชิด พี่ผมเหยียบแถบมันกำลังมา
ดี
อุ้ยเจ็บว่ะ โอ้โห
มันมาว่ะ
พี่ผมไม่รอดแล้วว่ะ เฮ้ยแถบโอ้โหเอ้ยผมเจ็บว่ะ พี่อยู่ไหนอะ
พี่อยู่ใกล้ๆอ่ะแต่พี่ไม่มีอะไรช่วย
แจ็คไปเร็ว
ไปไหนอะ
ยิง flare ใส่มาเร็ว
โอ้โหมึงดูเลือดกูดิถ้ากูไม่โดนเพื่อนนะ
ไปเร็ว
เฮีย เฟิร์สกูวางแบบไว้ตรงนี้นะ
เออเออเออ
วางแบบไว้หน้าประตู วางแบบไว้หน้าประตูเผื่อมึงรอดเพื่อน อ๋อ ออกไปดิอีดอก ออกดิอีดอก กูโดนมีดมาตาย เย้ย เฟิร์สเก็บอาวุธได้ไหมเก็บอาวุธได้ไหมเนี่ย
A person?
ตรงศพกูมีอาวุธเฟิร์สทุบแม่งให้ตายเลย
นี่กูมี กูมีนี่กูมีนี่
ทุบมันทุบมันฆ่ามันเออฆ่าแม่งเลยไอสัตว์เนี่ยแหละจะฆ่ากูฆ่ามัน
มึงทำเพื่อนกูเหรอ
เออฆ่ามันเออฆ่ามัน
เพื่อน มึงทำเพื่อนกูเหรอ
เออเอาดิฆ่ามันฆ่ามัน
มึ
ไอสัตว์มึงไม่รู้แล้วอ่ะไอสัตว์กูมีเพื่อนอยู่ในนี้
งทำเพื่อนกูเหรอ ฮะ
Oh, fuck.
เออฆ่ามันเฟิร์ส
ทำเพื่อนกูเหรอ
Who is that? Oh my god.
อุ้ย
My god, I can't look.
ล้าง แค้นนี่กูด้วย
ฮะ
เฟิร์สอย่าให้มันได้อาวุธนะมึงมันช่ำอยู่นะมึง
มึงทำเพื่อนกูเหรอ
เฮ้ยปล่อยเฟิร์สหนีเฟิร์สหนีเฟิร์สหนีก่อนเร็ว killer มา เฮ้ยมันไล่มึงอะ killer มันไม่ไล่ไอ้เหี้ยนี่วะ ไปมึงกลับไปฆ่าคนเดิมเนี่ยเนี่ยโคตรเกรียนเฟิร์สมึงดูมึงดูมึงดูพี่ไปดูพี่ไปดูมันฆ่าเพื่อนพี่ไปดูพี่ไปดู
ไหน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 
อ๋อเพิ่งรู้ตัวว่ากูโดนทุบเหรอไอ้สัสกว่า กว่าจะควักปืนมา ไปตาย เฮ้ยโคตรเกรียนน่ะ
อย่า
พี่ มัน โอ้โหมัน มันบอกมันต้องมันต้องเป็นคนเดียวที่สวยใน map มึงโดนไล่แล้วมึง มึงโดนไล่แล้วมึง
นี่มันมีมันมีสเปรย์เยอะจังวะ
พี่ผมว่ามันอิจฉาตัวละครผู้หญิงพี่
<laughs>
มันจะฆ่าผู้หญิง
เออว่ะความอิดว่ะ
ใช่เหรอ
ใช่มันจะมันมันทุบแต่ผู้หญิงอะพี่
ด้วยความอิดที่มี
มึงตายแน่มึงหนีไม่รอดหรอก
ตรงนี้กูหยิบยาไปแล้วด้วยกูบอกเลย
เอาดิเฮ้ยมันมันแพรวๆแบบมึงดู step มันดิดูดิดูดิดู step มันดิ เออเออเอาดิ
นี่สะเก็ดเหรอสะเก็ดเหรอ
ย่าอุ้ยโอ้โห
เยี่ย
มึงไม่ตายเหรออีดอกอึดจังวะเนี่ยหลุมศพอยู่ข้างๆอ่ะเข้าไปสิ มึงเห็นเมนไหมอีดอกกูขนไปภาษาไทยเห็นเมนไหมอีดอกที่อยู่มึง
<laughs>
ตายมึงตายนี่
โอ้โหยังชอบ
สมน้ำหน้า เสียงใครวะเอาเดี๋ยวผมจะฆ่าคนแล้วนะพี่ดิวผมเริ่มแล้วนะ พี่ดิวผมหายาก่อนแป๊บนึง ผมต้องสู้มันต้องต้องมียา ถ้าถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ไม่เห็นผมเล่นเกมนี้ก็แสดงว่าผมโดน report นะ <laughs> นะผมอาจจะโดนแบนนะ เดี๋ยวนะผมจะไปฆ่าเพื่อนข้างบ้านผมจะช่วยพี่โอฆ่าคน <laughs> เกมเสียตังค์ดิ เริ่มเลยเริ่มเลย ผมมียาหนึ่งกระปุกน่าจะชนะ เอาแล้วนะมึง <laughs> ว้า กูจะหวนมึงแล้วนะเพื่อน กด เหมือนมันรู้ว่าว่าผมจะหวดมันน่ะ มันมีดาบมันมีดาบ เอาจริงเอาจริงผมเอาจริง <laughs> บอกกันเลย กูเอาจริง
Wow, this way you're gonna kill me. Oh, if I catch you, oh my God, if I catch you, delicious, delicious, this way you're gonna kill me.
โอ้โหถ้าเกิดผมตีคนนั้นนะเพื่อนมันต้อง ลุมผมแน่เลยว่ะเชื่อไหมก็ผมเกรียนไงพอผมเกรียนปุ๊บเนี่ยมันก็จะลุมผมสองคนแล้วผมก็จะตายไง เฮ้ย เฮ้ยมันไม่ทำอะไรผมว่ะ เฮ้ยมันโดนผมตีมันไม่เป็นไรเลยมันไม่ทำอะไรผมเลยอะ เดี๋ยว <laughs> อาวุธแตกแล้วนึง หาอาวุธใหม่ก่อนเอาดิเอาดิ ไม่ตอบโต้มันไม่ตอบโต้ผมเลยอะมันมันไม่กดไม้ด้วยนะ หาอาวุธใหม่ก่อน โดนไปสองมับ โดนไปสองมับ เอานี้เอานี้ไป อืม <laughs> มา อะไรเล่า ไม่โดนวะ อย่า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  มานี่มานี่มึงอะโดนกูไปชุดหนึ่งแล้วนี่ <laughs> มึงเจ็บกูรู้ หนีไปไหน เออ เอา อุ้ยอุ้ย โคตรแรงเลยสัตว์ โคตรแรง โคตรแรงเลยโอ้ย โคตรแรง โอ้โห แม่งสวนทีตายเลยอ่ะ ก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ติดตามการถ่ายทอดสดได้ที่ TwitchTV นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับแล้วเจอกันคลิปหน้า